สวัสดีครับน้อย บี พี วันนี้อยู่กับเกม Supermarket Simulator ตัวนี้เป็นตัว demo นะเห็นเสียงเป็นผู้หญิงไม่ต้องตกใจ ผมใช้โปรแกรมแปลงเสียงเดี๋ยววันหลังจะมารีวิวให้ฟัง ตอนเนี้ย ผมเล่นไปแล้วหนึ่งชั่วโมง demo เนี่ยนะ ความรู้สึกที่ผมเจอก็คือมันเวียนหัวมาก เวียนหัวยังไงก็คือเราต้องตรงเนี้ยเป็นโกดังเก็บของของเรา มันต้องซื้อเวอร์ชันเต็มใครที่จะตัดสินใจซื้ออะ ดูคลิปนี้ก่อนก็ได้ อันนี้ผมเล่นไปแล้วประมาณหนึ่ง มาอันนี้ซื้อขยายไปแล้วนะ ขยายห้อง ตอนได้ห้องมันจะเล็กกว่านี้ มันจะขยายออกไปเรื่อยๆ มันจะซื้อของได้หลายอย่างมากขึ้น ผมไปดูคนที่เล่นตัวเต็มใน YouTube อะตัวเต็มมันอะเริ่มต้นมันจะซื้อของได้เยอะมาก อันนี้ผมเลเวลอะไรอะเลเวลห้าดูมองขวาบนเลเวลห้า store level ห้าเนี่ยมันจะซื้อของได้เยอะขึ้น แต่ตัวเต็มอะมันเริ่มมามันซื้อได้หลายอย่างนะ ถ้าจะไม่ผิด แล้วก็มันได้เงินไวมากหรือว่าเขามีวิธีเล่นหรือเปล่าไม่รู้นะทำให้เงินขึ้นเร็วๆอะผมก็ยังงงอยู่เหมือนกันคือตอนเนี้ยผมไปซื้ออะไรไม่รู้ แล้วก็ไม่มีตังค์เติมของ ในเวอร์ชันเต็มอะจะมีตรงหน้าจอคอมตรงเนี้ยมันจะมีคำว่าแบงค์เป็นธนาคาร คิดว่าน่าจะกู้ได้ ไม่งั้นมันจะมีโปรแกรมแบงค์มาให้ทำไมใช่ไหม ตรงลายเส้นเนี่ยมันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไร ถ้าเราถึงเลเวลหกเราจะสามารถซื้ออ่ะเราจะสามารถซื้อพวกของพวกเนี้ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกซื้อของได้อีกหกอย่างเอามาขาย เป็นชิปก็คือขนมนี่ไงทูน่าสบู่ล้างมือคลีนเนอร์แชมพูอะไรเงี้ย กระดาษทิชชู่ toilet paper เออ ประมาณนั้นพอ store level แปดตัวการตัวกลางเนี่ยก็จะซื้อ โซดามาขายได้แซบโซดาโคลาชีสอะไรเงี้ยวิสกี้ไวน์ซึ่งในตัวเต็มอะมันมีหลายแพ็คแพ็คมันเยอะมาก คือตอนเนี้ยตัวเกมมันยังเป็น Early Access Early Access ก็คือยังเป็นตัวตัวไม่เต็มอะแต่มันวางขายแล้วเอาเงินไปพัฒนานั่นแหละ มันก็จะมีคนรีวิวว่า เวลาเราทำงานที่แคชเชียร์ใช่ไหมคลิกเข้าไปปุ๊บเนี่ย มุมกล้องเนี่ยมันต้องหันอยู่ตลอดเวลา เวลาทอนเงินน่ะ มันจะต้องคลิกเอาเมาส์คลิกเลือกทีละใบซึ่งตึ๊ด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 ใหญ่ไหมคุณลองเล่นแบบนี้ดูสิ มันจะเวียนหัวแม่ ใครอยากลองเล่นก็ไปเล่นดูได้ ใครที่เวียนใครที่เวียนหัวง่ายอ่ะ มันก็จะ มันก็เล่นเพลินนะ แต่มันอยากเลิกเล่นเพราะเวียนหัว ตอนเนี้ยเหลือไข่อยู่สามแผง เงินเหลืออยู่สิบห้าดอลซื้ออะไรได้บ้าง จะลองเอามาเล่นให้ทุกคนดูนะ แต่ซื้อขนมปัง ขนมปังได้กล่องหนึ่งกล่องหนึ่งมีสิบสอง ถุง หรือว่าเอานม นมก็สิบดอลก็ซื้อได้ น้ำ น้ำแพงกว่า กราฟิกอาจจะไม่ได้สวยมากแต่มันเล่นเพลินจริงๆ ผมเล่นเป็นหนึ่งชั่วโมงก็เล่นเพลินอยู่นะ ผมกลับมาเล่นอีกครั้งให้ดูเพราะว่าผมอยากรีวิวเผื่อใครที่จะตัดสินใจซื้อเนี่ย ถ้าเล่นเกินสองชั่วโมงนะคืนเงินไม่ได้อะคลิกที่ตะกร้าใช่ไหม มันเกิน มันเกินจะซื้อไม่ได้เพราะงั้นต้องลบออก ซื้อแค่ขนมปัง พอซื้อปุ๊บ มันจะมาสวยหน่อย มาทันทีทันใจ แล้วก็เอาวาง เปิดกล่องแล้ววาง ถ้าถ้าเราเคยตั้งราคาไปแล้วอ่ะ มันจะมีราคาขึ้นมาอัตโนมัติ ไม่ต้องเอาไปวางที่ shelf เดิมที่เราเคยวางก็ได้ แล้วก็คลิกที่ป้ายราคาเพื่อตั้งราคาในแต่ละวันนะราคามันจะปรับขึ้นปรับลง แล้วก็มาเช็คดู ตอนเริ่มวันใหม่อ่ะมันจะขึ้นกลางจอว่าจะไม่ใช่กลางจอ มันจะมันก็จะขึ้นเตือนว่าสินค้าไหนราคาขึ้นราคาลงบ้าง cost ก็คือต้นทุน ต้นทุนของเราเนี่ยหนึ่งถุงเนี่ยหนึ่งตับเนี่ย ศูนย์จุดเก้าเก้า ดอลเราจะขายเท่าไหร่ อันนี้คือ market price คือราคากลาง เราจะขายเท่าราคากลางไหม ถ้าเราตั้งสูงเกินไป คนก็อาจจะไม่ซื้อ ผมจะลองตั้ง ศูนย์จุดห้า นะ พยายามอย่าตั้งเป็นเศษเยอะเกินไป ไม่งั้นคุณจะทอนยากมาก อย่างเช่น ตั้ง สองจุดสามแปด เนี่ย จุดสามแปด เนี่ย มันเป็นเงินไงอะเงินเซน มันจะทอนเหรียญย่อย ผมก็จะพยายามตั้งเป็นไม่เศษ อ่ะลอง สองจุดห้า นะ สูงกว่าราคากลางนิดหน่อย กำไรก็จะ หนึ่งจุดห้า ดอล ประมาณนั้น แล้วก็ต้องเปิดร้าน มาชิดเปิดร้านตรงนี้ แปดโมง แปดโมงเช้าวันอังคาร ตอนนี้เสียงเป็นยังไงไม่รู้นะ ทำไมผมรู้สึกว่าเสียงมันขาดๆหายๆ เสียงพูดผมอะโปรแกรมเปลี่ยนเสียงเนี่ย มันก็อาจจะไม่ได้perfect มาก แถมเสียงมันอาจจะมีขาดขาดนิดหน่อยเป็นบางคำเป็นบางช่วง แต่โปรแกรมที่ผมใช้เนี่ยมันกินทรัพยากรคอมแม่ กินการ์ดจอ กิน ซี พี ยู แรมด้วย แรมแรมไม่มากเท่าไหร่ แต่ ซี พี ยู กับการ์ดจอกินเยอะ ส่วนนี้ค่ะเชิญค่ะ ยิบคำรับอะไรดีคะเนี่ยเห็นไหม พอเรากด เราต้องคลิกซ้ายเพื่อเข้าแคชเชียร์ใช่ไหม แล้วก็ต้องหยิบของทีละชิ้น ตรงเนี้ยก็เวียนหัวพอแล้วนะ แต่ต้องมาหยิบเงินลูกค้าอีก เราต้องทอนเงิน เก้าจุดเจ็ดแปด เก้าจุดเจ็ดแปด เก้าดอลห้า หก เจ็ด แปด เก้า จุดเจ็ดก็คือไอ้เจ็ดข้างหน้าเนี่ยคือเจ็ดสิบ ห้า หก เจ็ด แล้วก็แปด ห้า หก เจ็ด แปด เห็นไหม ถ้ามันเขียวเนี่ยก็คือทอนตรง แล้วก็กด spacebar เพื่อยืนยัน นับเงิน แล้วก็ทอนเงิน ศูนย์จุดแปดเก้า แปดเก้า ก็คือ เอา ห้าสิบ ไปก่อน หก เจ็ด แปด แล้วก็ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เห็นไหม มันย่อยนะ เนี่ย มันต้องหันไปหันมา สองจุดห้า สองจุดห้า ดอลจุด จุดห้าก็คือ ห้าสิบ นับเงิน อันนี้ซื้อไม่ต้องทอน เออเห็นไหม พอ พอเราไม่มีค่ะต้องปิดก่อน ไม่งั้นเนี่ย เลเวล store ของเราจะลดลงไปเรื่อยๆ เมื่อกี้เห็นไหม ที่มันลบหนึ่งเมื่อกี้ คนเข้ามาแล้วไม่มีของ คนก็ไม่รู้ว่าร้านเราไม่มีของไง เราซื้ออะไรได้ สามสิบแปดดอล อะไรขายได้ราคาดีน้ำใช่ไหม สมมติแคทไป นาต้องมาดูที่ตะกร้า แล้วมันจะมีค่าส่งแบบชิปปิ้งเนี่ยค่าส่งนี่ก็ตัวกินเงินเหมือนกันนะ ในตอนเริ่มต้นเนี่ยตัวกินเงิน เราจะเหลืออยู่สิบหกดอลซื้ออะไรได้อีกอย่างหนึ่ง ขนมปัง รู้สึกว่าถ้าสั่งสี่อย่างนะค่าส่งมันจะเพิ่ม เดี๋ยวลองดูนะ ตึ๊บ สามอย่างค่าส่งเป็นหกดอลแล้วเพิ่มอีกหนึ่งกล่อง เห็นไหมสี่ห้าหกเจ็ดถ้าเจ็ดอย่างจะค่าส่งจะเป็นสิบสองเดี๋ยวต้องดูให้ดีว่าสั่งกี่ชิ้น สั่งกี่กล่องถึงจะคุ้ม สั่งกี่ลังจะคุ้มแต่เงินมีเท่านี้คือตอนเนี้ยผมพูดไปนิดเดียวเสียงผมเหียบมาก ไม่รู้เสียงตอนเนี้ยจะเป็นยังไง โปรแกรมเปลี่ยนเสียงมันจะเปลี่ยนให้ผมได้ดีขนาดไหน มาอย่างของมานั่นน่ะ วาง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  แล้วเราก็ต้องหยิบกล่องไปทิ้งทีละมันหยิบกล่องได้ทีละกล่องอะคือเราก็ต้องเดินไปเอาไม่ใช่ น้ำต้องใส่ตู้เย็น ของแต่ละอย่างมันจะมีบอกว่า เอาใส่ในควรใส่ในไหน เฮ้ยน้ำยังไม่ได้ตั้งราคา ราคากลาง สามจุดเก้าเก้า เราขายสี่ โอเค ก็โอเคอยู่นะฮะ เราก็ไปเปิดร้านใหม่ เวลาเนี่ย มันก็ค่อนข้างเดินเร็วนะ ตอนนี้ห้าโมงเย็นละ ร้านมันจะปิด มันจะตัดวันตอนสามทุ่ม แต่คนมันก็ยังมาเรื่อยๆอะ เอ๊ะหรือเปล่าวะจำไม่ได้ ผมไปอ่านรีวิวใน Steam อะมันบอกว่าวิธีแก้เวียนหัวตอนทนตอนทอนเงินก็คือจ้างแคชเชียร์ แล้วเมื่อไหร่เราจะจ้างแคชเชียร์ได้ล่ะ ตัว demo เนี่ยไม่มีให้จ้างแน่นอน ต้องไปซื้อตัวเต็มอย่างเดียว ถึงจะจ้างแคชเชียร์มาได้ แล้วเราก็เป็นคนเติมของ ใช่ไหม ศูนย์จุดห้า ไป เนี่ย ต้องมาหยิบของแล้วก็หยิบเงิน สามสิบ สามสิบก็คือ ยี่สิบ สามสิบ สองจุดห้า มืด มืดก็เปิดไฟตรงนี้ มันก็จะมีค่าไฟค่าเช่าด้วยนะ มันต้อง เราต้องมีบิลให้จ่ายด้วยในแต่ละวัน มันก็ค่อนข้าง เก้าสิบสอง ค่อนข้าง เก้าสิบสอง คืออะไร ห้า เจ็ด แปด เก้า ฝึกคิดเงินด้วยนะเนี่ย เก้าสิบสอง จุดห้า ใครคิดเลขเร็วบ้าง ผมเป็น คนตกเลข คิดเรียนช้ามาก คิดเลขช้า เวลาจะซื้อเฟอร์นิเจอร์อะไรเพิ่มพวกตู้พวกเชลฟ์อย่างเงี้ย เราต้องดูเงินสำรองของเราดีๆ แล้วก็ ถ้าเรายังไม่เปิดร้านอะเวลามันก็ยังไม่เดิน มันก็จะแปดโมงเช้าวันอังคารเหมือนเดิม เรามาซื้อของน้ำอีกสัก ลังหนึ่ง ลังหนึ่งสิบหกเลยเนาะ เมื่อกี้เราเติมหมดแล้วใช่ไหม ลังหนึ่งเราก็ขายใส่ เนี่ยตรงเนี้ย display เนี่ยก็คือ มันจะเอาตั้งไว้ที่ไหนสินค้าตัวเนี้ยอย่าง rack rack ก็คือ shelf ทั่วไปด้วยนะอย่างเป็นน้ำเนี่ยใน fridge fridge ก็คือตู้เย็น peanut butter ก็อยู่ใน rack อะไรประมาณนี้ นมอยู่ในตู้เย็นอยู่แล้ว แต่เห็นบางคนเอาไข่ไปไว้ในตู้เย็นก็มีนะ ใน YouTube อะคนเล่นใน YouTube อะไม่รู้เหมือนกัน มันก็ขายออกไวมากเลยนะ มันคงไม่หมดอายุง่ายๆ ยังไม่เห็นว่ามันมีวันหมดอายุนะของพวกเนี้ย มันขายได้เรื่อยๆอะไข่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 นั้นมีสีขาว อ่ะเสียๆเนี่ย ความสวยไม่ต้อง เดี๋ยวก่อน เนี่ยมันก็ต้องของทันเสียหายโออยู่นี่ น้ำ น้ำ น้ำอีเวน เราต้องวางที่พื้น เอาถ้าก้มลงคือกดโยนไม่ได้ กดตัว R ไม่ได้ ต้องกด G กด G แล้วดูเนี่ย ว่าในกล่องเนี่ยมันยังมีของเหลืออยู่ไหม ไม่งั้นเราจะทิ้งของไปฟรีๆโอ๊ยโพสติดอะไรเนี่ยปิดประตู โยนลงไปน้องอัน มาจ้า มาจ้า เชิญมาจ้า ไข่สามแผงนะจ้า น้ำหนึ่งขวด ทอนสองจุดหก จุดห้าแล้วก็จุดหก แล้วก็เจ็ด เชิญครับเชิญครับ น้ำสองขวด รับเงินมา ทอนหนึ่ง ไข่เอ้ามองไม่เห็นไข่จอบัง กด อี เอส ซี ตอนนี้สั่งเพิ่มได้นะ มีสามสิบดอล ส่งลูกค้าไม่มาก็สั่งเพิ่มได้ แต่ไม่จะเสียค่าส่ง เราเก็บตังค์แล้วสั่งประมาณสามอย่างน่ะ เออ สั่งประมาณสามอย่าง ไข่สองถาด ไม่ต้องทอน ไอตัว demo เนี่ย ไม่รู้ว่ามันจะไปสุดตรงไหนนะ แต่ผมคิดว่า มันจะเล่นได้เรื่อยๆ แล้วก็ ถ้ามันไปสุดอะมันก็จะสุดตรงที่ว่า เลเวลเราอะมันก็จะซื้อได้แค่ตรงเนี้ยเลเวลแปด อันต่อไปก็คือต้องซื้อเต็มเวอร์ชันเต็ม อะไรอย่างนั้นนะ More product on full version จริงๆของมันมีเยอะมากนะ ผมดูแบบยูทูบเบอร์ที่เล่น ไปเยอะๆแล้วอะ เหมือนใน trailer ในวิดีโอแหละมั้ง มันจะขยายร้านไปเรื่อยๆอะแล้วก็ของมันจะเยอะมาก สามจุดแปดเก้า จุดห้าหกเจ็ดแปดห้าหกเจ็ดแปดเก้า นะ เฮ้ย เห็นไหม เอส พี นกเมื่อกี้ก็คือของของหมด สามสิบหก สามสิบ ห้าสิบหกจุดห้า ถ้าคิดเงินช้ามั้งก็อาจจะโดนนก คะแนนลบ ศูนย์จุดห้า อะไรประมาณนั้น สรุปก็คือสิ่งที่ถ้าคุณเป็นคนเวียนหัวง่าย คุณต้องอดทนในเริ่มต้น ตอนที่ยังไม่มีแคชเชียร์นะ แต่แคชเชียร์มันจะคิดเงินช้า ดูจากหลายๆคนที่เล่นลง YouTube อะแคชเชียร์ที่เราจ้างมา เอ็น พี ซี อะคิดเงินช้า เดี๋ยวของเราจะคิดแบบรวดเร็วทันใจ เจ็ดแปด เจ็ดแปดคืออะไร ห้า หกเจ็ด ห้า หกเจ็ดแปด <laughs> อะไรอะต้องต้องต้องการพาสต้าไหม บางทีมันมาซื้ออีกอย่างแล้วมันต้องการอีกอย่างนึงไง มันต้องการอย่างอื่นด้วย อ๋อเราไม่มี สี่สิบ จุดสองแปดสองห้า สองห้าหกเจ็ดแปด มันมีเหรียญยี่สิบห้าด้วยอะ หมดแน่ของเดี๋ยวนะ ตอนนี้มีร้อยกว่าดอล บ่ายสามอยู่เลย ลูกค้าอย่าเพิ่งมาได้ไหม ห้าหก ห้า ห้าหก เอ่อสั่งของก่อนนะลูกค้าเดี๋ยวนะรอแป๊บนึงนะ เอ่อเอาอะไรดีเดี๋ยวร้อยกว่าดอลร้อยกว่าดอล เอาแป้ง มันคือแป้งเอาแป้งนี้ด้วย แล้วก็ไข่ไข่จำเป็น มันสี่อย่าง มันต้องสั่ง อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งกดกิน ได้ไหมเนี่ย เหลือยี่สิบห้าดอล อีกอย่างนึงแป้ง อ่าสิบสองดอลไม่เอาละเอาหกพอ ใจเย็นนะลูกค้า เก้าสิบสองโอ้โหให้มาแป้งย่อยไม่ดีเหรอ แค่หกเจ็ด เอาเก้าแล้วเก้าสิบสอง หนึ่งเจ็ดคืออะไรอ่ะหนึ่งห้าหกเจ็ด <laughs> เดี๋ยวดิ เอาไม่ต้องทอน สี่สิบสี่สี่สี่ สี่สิบสี่ เจ็ดแปด ห้าหกเจ็ด เอาอ๋อจุดแปด ปิดร้านแป๊บเดียว ไป ลูกค้าคนสุดท้ายไข่หมดก็ดีทุกอย่างหมดเกลี้ยงเติมไม่ทันไม่ต้องทอน เนี่ยมันก็จะมีประมาณนี้นะ มันเล่นผ่านจริงๆอย่างที่ผมบอกแต่ มันจะเวียนหัวตรงเคาน์เตอร์เนี่ยสุดๆละตอนตอนคิดเงินทอนตังค์ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับเดี๋ยวถ้าใคร อยากฟังรีวิวไอ้โปรแกรมเปลี่ยนเสียงเนี่ยก็คอมเมนต์บอกได้ถ้ามีคนอยากฟังเยอะก็จะลองให้ดูแต่ขอบอกก่อนว่าโปรแกรมที่ผมใช้เนี่ยมันกินทรัพยากรคอมเยอะมากซึ่งผมลองอีกโปรแกรมหนึ่งอะที่มันอยู่บน Google Drive อะมันจะไม่กินทรัพยากรคอมแต่มันมีจำกัด มันหลุดบ่อยมากใช้ไปแป๊บเดียวอะเสียงไม่เปลี่ยนให้ผมก็เลยต้องจำเป็นต้องใช้โปรแกรมนี้ ผมขอเรียงครัวก่อนนะเรียงครัวอยู่อะ ทำไมสาบเวิงจังเลยอะ ร้านปิดแล้วครับ เติมของก่อนครับ ผมไม่มีลูกจ้างครับ พรุ่งนี้มาใหม่นะครับลูกค้า เต้งมันซื้อเต้ง ถ้าไหนเราไม่ได้ขายนานๆก็ดูตามราคาตลาดโลกไม่ใช่ราคากลาง เจ็ดจุดเก้าแปด มันเศษอะ โนปัดเป็นแปด แปดจุดห้าจะแพงไปนะ ลองดูนะเคยขายเหรอราคาไก่จุดหนึ่งเจ็ดสี่จุดห้า ไหนบอกจะจบคลิปยังไม่ได้ของใครใส่ลืมตั้ง ราคา โอ้โห